ครับสวัสดีนะครับสวัสดีทุกๆท่านครับสวัสดีทุกๆกำลังใจครับ ก็ฝนตกครับ ไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวครับแต่ก็สิบผลิตชาวช้างหรือพี่น้องควานช้างครับ ก็มาทำด้วยใจครับ นี่ถึงแม้แขกน้อยก็มา มาโชว์ครับ ครับ นี่โมเมเมเป็นไรครับ <coughs> เสร็จหน้าที่แล้วครับก็ไปพักผ่อนได้นะครับแต่ละเชือกนะครับ นี่ก็เดินกลับแบบอย่าง <laughs> เดินผ่านที่ แม่นะครับตรงนี้ก็จะผ่านไปแบบ ผ่านไปแบบแบบไม่กังวลไม่สงสัยครับ เพราะว่ารู้ว่าแม่ไม่ได้มาครับถ้าฝนตกอย่างนี้แฉะ นี่ครับเดี๋ยวก็จะพาเมย์ไปกินน้ำต่อนะครับ ดื่มน้ำ เมย์จ๋า เมย์ เมย์จ๋า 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 เอ๊ะ เสียงหายไปไหนเมย์ จ๋าไม่มีจิตใจจ๋าเลย เหตุและผลอะไรเมย์ เหตุและผลแม่กับน้องไม่ได้มา เก็บ เก็บสายยางมานี่เดี๋ยวจะเปิดน้ำให้ครับ แฉะมากเลยเมย์เอ้ย ทางโครงการก็ยังไม่ทำที่อาบน้ำให้ใหม่ครับ ทางโครงการครับทาง ก็ยังไม่เปิดเอ้ย ทำที่อาบน้ำให้ใหม่ครับต้อง อ่ะ กินน้ำเมย์ ไหลแรงอยู่ครับน้ำแต่ที่นี่ครับ แต่ก่อนจะอยู่จุดนี้นะครับที่อาบน้ำครับ ที่อาบน้ำแต่ก่อนจะอยู่จุดนี้นะครับแต่ทีนี้ พังครับท่อพังก็เลย ไม่ได้ต่อให้ครับ สายฟ้ากลับบ้านแล้ว บ๊ายบายนะครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่ครับ วันนี้สู้ต่อไปครับ พี่น้องควานช้างมีมียังครับ ไป อิ่มแล้วก็จะปิดน้ำครับ อันนี้สุพจน์นะครับอยู่นี่โยก ดูนะครับแต่ละเชือกจะโยกไม่เหมือนกันนะครับ สุพจน์ ดูน้องแตงโมครับ นี่ครับน้องแตงโมดูจะโยก โยกทั้งงวงทั้งขานะครับ เป็นแบบ ความสุขแต่ละเชือกครับไม่เหมือนกันครับดูครับ เมย์ไป วันนี้ขอขึ้นหน่อยเมย์แฉะครับ นี่ครับน้องแตงโมครับโยก โมเมก็จะโยกไปแบบนะครับ โอ้ น้องอะไร น้องบุญชูครับนอนตอนกลางวันเลยครับหลับตอนกลางวันครับ บุญชูครับ ภาพยังไม่ชัดครับต้องขอโทษขออภัยด้วยครับเม เมเมเฮาดูน้องบุญชูก่อน เฮาเมเฮาเฮา น้องบุญชู เพราะว่าตอนกลางวันนี่จะไม่ค่อยมียุงนะครับช้างก็จะนอนดีครับลูกช้างครับ ไปเม กลับบ้านเรา พักผ่อน แฉะครับฝนตกก็จะแฉะประมาณนี้ครับ อ่ะเดี๋ยวจะปล่อยให้โมเมเราเดินไปธรรมชาติครับ เมลงหน่อยครับ ไป เมจ๋า เมจ๋า เม เมจ๋า เมจ๋า อืมแม่มาก็ <laughs> โตเป็นสาวแล้วเมเอ้ย ไป ไม่รู้จะเบียดทำไมเนี่ย อีกไม่นานก็จะผ่าน หน้าฝนก็จะหายนะครับ อันนี้เดือนตุลาอย่างมากก็ปลายเดือนก็ไม่ถึงปลายเดือนครับ จะเข้าหน้า หน้าหนาวลมเย็นเย็น เดี๋ยวช่วง ช่วงนี้หน้าร้อนจะเยอะกว่านะครับ อากาศยิ่งร้อนยิ่งน่ากลัวครับ โลกร้อนยิ่งยิ่งน่ากลัวครับไม่ใช่น่าอยู่ครับ ยิ่งเจริญยิ่งน่ากลัว เพราะว่า อากาศร้อนจะเยอะกว่าครับเดี๋ยวนี้ ป่าเมสู้ๆ กลับบ้านครับไปพักผ่อนครับป่ะ คุณหนู สู้ๆไปด้วยกันนะครับโมเม ควานก็ต้องสู้ ช้างก็ต้องสู้ไปกับควานครับ ต่างคนต่างพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันครับ จึงเขาเรียกว่า เออ ช้างบ้านช้างเลี้ยงครับ ไม่ใช่ว่าน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าครับ ช้างพึ่งคน คนพึ่งช้างครับ น้องเมย์เนาะ เมย์ เมย์จ๋า เมย์ เมย์จ๋า เมย์ เมย์จ๋าเมย์จ๋า เมย์จ๋า เมย์จ๋า เอ๊ะ ขี้เกียจจังเลยครับเมย์ กลับบ้านกลับบ้านครับพักผ่อนเมย์ โตเป็นสาวแต่ทำตัวยัง ยังเด็กนะครับโมเม อายุสิบสามปีแล้วเม ขึ้นมหนึ่งครับขึ้นมัธยม เมไปไหนครับ เมจ๋าจะไปไหนนะ ฮะเม ฮะหนูจะไปไหนครับ ร้อนไหมร้อนเล่นน้ำเองครับ เม ร้อนไหมถ้าร้อนเล่นน้ำเลยครับ ร้อนไหมเนี่ยไม่ร้อนหรอ อ่ะเล่นน้ำเองครับ ถ้าหนูร้อนหนูเล่นเลยครับถ้าหนูไม่ร้อนก็หนูอย่าเล่น อ้าวเรากินน้ำมาเมื่อกี้ไม่อิ่มนะครับ อาบเองครับอาบน้ำเองครับ บุญสูงบุญ เร็วอาบน้ำเร็ว อ้าว อาบน้ำครับบุญสูง สูงบุญสูง บุญสูงเร็วอาบน้ำอ่ะ เมย์ ไม่ร้อนใช่ไหมครับ อืม หนูไม่ร้อนครับหนูไม่ร้อน อืมไม่ร้อนก็ไม่ร้อนครับ บางทาง กลัวช้างงาไหมน่ะ เห็นไหมหุ่นงานอ่ะ ทำไม อืม ไม่ใช่หุ่นนะครับโมเมนะครับ <laughs> อยู่ใกล้ๆหุ่น บุญสุบุญ เออเอาเล่นไหมครับ อ่าเล่นแล้ว อาบน้ำเองนะครับคุณหนู เยี่ยมมากครับ อาบครับ อ่า อ่าว่าง่ายสอนง่ายครับ สาวสวยของเราครับ อืม อืม สูงบน เออ อ่ะพอยังครับ พอแล้วก็เดินออกไปครับ ป่ะป่ะเมย์ป่ะ ป่ะ ค่อยๆเดินครับเมย์ค่อยๆเดินครับ อย่าเหยียบท่อเขาหักนะเมย์ค่อยๆเดินครับ โอ้ย ค่อยๆเดินค่อยๆเดินครับ อึ๊บอืม ค่อยๆเดินค่อยๆก้าว อึ๊บอืม ค่อยๆก้าวครับค่อยๆ อึ๊บเยี่ยมมากครับ อ่าเมย์จ๋า เมย์ เมย์จ๋าก่อนครับเมย์ เมย์จ๋า เมย์จ๋า ขอบคุณครับขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ช่องโมเมด้วยนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับขอบคุณนะครับสวัสดีนะครับ